สวัสดีค่ะทุกคน หายไปหลายมื้อเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็เลยมาเปิดคลิปเองเนาะ เพราะก็เลิกงานเนาะ มื้อวานก็ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นเบิดคืน มีมื้อนี้ล่ะครึ้มๆ แต่ว่ามันรินซื่อๆ เนาะ บ่ตกเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 28 นะคะ อันบ่ได้ลงคลิปเพราะว่าอั๋นบ้านนอกเพิ่นเป็นไข้พี่น้องทุกคน ไข้บ่สำบายเนาะ เพิ่นก็สิภูมิแพ้อากาศแหน่นิดนึง แล้วก็คิงฮ้อนแต่มื้อคืนพู้น นี่
ไข้แตก โอ้ย คลิปก็บ่ได้ลงเด้อทุกคนเนาะ ไข้แตก
ป่วย
แตกสองคืนแหละ
เสียงจะแหบ ย้านคือถืกอายฝนนั่นล่ะ คิดว่า
มื้อแรกมันเจ็บคอ
มื้อที่ว่าเจ็บคอน่ะเนาะ
เออ มื้อแรกเจ็บคอ มันก็มีน้ำมูกมื้อนี้
ก็เลยป่วย
มื้อสองมื้อสามมามันก็บ่เป็นตาอยู่ แต่ก็เจ็บคอคือเก่าเนาะ อย่าฟ้าวลืมกันเด้อ เฮาเป็นไข้เนาะ มันบ่ จักสิถ่ายคลิปหยังไว้บัด มันบ่เป็นตาอยู่นะ
อากาศมันก็บ่เป็นใจนำแหละ ฝน มื้อวานนี้ฝนเบิดมื้อ ที่ว่าเฮาสิไปปากเซก็บ่ได้ไป ย้อนมันพายุเข้าเนาะ หั่นล่ะ
ขออนุญาตพักไข้หน่อยหนึ่งเนาะ จักสองสามมื้อ ตอนแรกว่านึกว่ามันสิเซาแล้ว อันนี้มื้อที่สามเลยนี่
มื้อที่สามแล้วก็ไข้แฮงกว่าเก่า ว่าสิไปหาหมอบาดลืมบัตรซ้ำ
ลืมบัตรซ้ำมื้อเช้านี่ ก็เลยได้กินทิฟฟี่ ทิฟฟี่ใส่ 2 เม็ด มันก็ดีแต่ยามตอนกินยาบัดนี้ เบิดฤทธิ์ยามันก็เริ่มบ่เป็นตาอยู่อีกแล้ว
บ่เป็นตาเซา
นี่ล่ะ มันสิเป็นตาเซาบ่นี่
มื้ออื่นนี่ล่ะว่าสิให้เพิ่นไปหาหมอเนาะ ย้านมันเป็นแฮง นู่นนี่นั่น คือว่าล่ะ อากาศมันหนาว เทิงไอ เทิงจาม เทิงน้ำมูก
มันตันดังเดี๋ยวนี้
เนาะ ซุคน
มันบ่เป็นตาอยู่นั่นแหละ
ก็ซ้ำว่าเป็นไข้หวัดนั่นล่ะ ประมาณนี้ เพราะว่าโดนๆ เพิ่นเป็นเทื่อ แต่ส่วนมากเพิ่นนี่สิเป็นคนแพ้อากาศ แพ้ฝุ่น แต่ว่าก็บ่ค่อยเป็นดุดอก ก็มีรอบนี้ล่ะที่ว่าไข้แบบอีหลีอีหลอเลยนะ ก็ให้เพิ่นกินยาไปแล้ว แต่บ่เซา อาจจะต้องไปหาหมอแหละมื้ออื่น เพราะว่าเผื่อเขาตรวจเนาะว่าเป็นโน่นนี่นั่น เขาอาจจะให้เช็คว่าเป็นไข้หวัดใหญ่บ่ เพราะว่าช่วงนี้ก็สิมีไข้หวัดใหญ่ มีโควิดเนาะ เราก็ป้องกันไว้นั่นล่ะว่าสิเป็นบ่ แต่ว่ามื้อแลงนี่ก็จะให้กินแก้แพ้ก่อน มื้ออื่นจั่งสิได้ไปหาหมอคันบ่ทันเซา เพราะว่าอากาศแบบนี้คือคิดแน่นอนแหละว่าต้องเป็นแพ้อากาศ แต่เราก็ไปหาหมอดีกว่าเนาะ ว่าสิ เผื่อเพิ่นให้ยา เพิ่นตรวจ เพิ่นเช็คอิหยังนำแหน่นะ ก็เลยบ่ได้ไป เพราะว่าลืมบัตรมื้อนี้ซ้ำ ก็เลยดูแลกันเองไปก่อน
บ่ว่าไปหาเว้ย
สิไปหาอยู่เนาะ มื้ออื่น หรือสิบ่ไป
เดี๋ยวมื้ออื่นเบิ่งก่อน ลองกินทิฟฟี่ก่อน มันสิเซาบ่เนาะ มันเป็น
เพราะว่าเพิ่นคิงฮ้อนนำนะ คิง
มันก็ฮ้อนบ่ทันแฮง กำลังห่ม
ๆ แม่น ก็
ถ้าว่าเซาต้องได้ไปหาหมอแหละเนาะ
ไปหาหมอก็ดี
เพราะเป็นไข้มื้อคืนนี่ แต่ว่ายามเช้าผมก็ไปเฮ็ดงานเด้
ก็ยังไปได้อยู่มื้อเช้านี่ แต่ว่าสิเป็นยามแลงดอกแฮงๆ นี่
ยามเช้าก็เป็น เฮาฝืนไปซื่อ
ก็บ่ลาแหน่จักมื้อ
ย้านคนเว้าให้นะ ก็เลย
อะไรลูก
ก็เลยฝืนไป เอาไปมาไข้แตกแล้วแฮงกว่าเก่าอีก
มันบ่ได้พักผ่อนเนาะ
มันร่างกายเฮาบ่ได้พักผ่อน เฮาฝืนไปโพดเนาะ ถ้าบ่ไหวมื้ออื่นเช้าก็สิบ่ไปได้แหละ วันนี้บ่ฝืนเจ้าของแล้วเนาะ ฝืนไปมันก็
มันสิยาวกว่าเก่า
มันสิยาวหลายมื้อ นานเซา แม่นอยู่ หลายมื้อกว่าเก่าอีกบาดนี้
มันสิยาก เอาล่ะ
ไป คลิปนี้เฮาถ่ายสั้นๆ เด้อ ถือว่าโอกาสมาแจ้งข่าวนะ เป็นไข้ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
อั๋นบ้านนอก มื้อที่ ก็สามแล้ว น็อก น็อก น็อกแล้วบัดนี้เป็นไข้
ไข้มื้อที่สามเลย
อาการเริ่มแรกก็คือเจ็บคอ เพราะว่ามันมีลมหนาวแล้วก็มีฝนบาดนี้ ก็เลยอาจจะตีใส่กันกับพักผ่อนบ่เพียงพอ อิหยังหลายอย่างอะล่ะ แบบอาจจะเป็นช่วงที่ร่างกายเฮาอ่อนเพลียเนาะ อ่อนแอจั่งซี้ มันก็เลยเฮ็ดให้ไข้ขึ้นบาดนี้เนาะ คลิปนี้เฮาก็มาแจ้งว่าอย่าฟ้าวลืมกันเด้อ อั๋นบ้านนอกเป็นไข้ก็บ่มีคลิปกินข้าวแลงข้าวหยังให้เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นก็กินข้าวบ่แซ่บ ก็สิพุ้นละ รอหายดี คันมื้ออื่นได้ไปหาหมอเดี๋ยวก็สิอัปเดตว่า หมอว่าจั่งใด อาการเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนแหน่เด้อค่ะ คลิปนี้ก็สิบ่ยาวปานใดเนาะ ก็สิมา <laughs> หมานั่งจ้องพ่ออยู่ ก็สิมาอัปเดตว่าลาวเป็นไข้แล้วบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลง ก็คลิปนี้ก็บ่ยาวปานใดเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เฮาเด้อค่ะ บ๊ายบาย อ่ะ คนป่วย
บ๊ายบาย ทุกคนอย่าฟ้าวลืมเฮาเด้อเนาะ
<laughs>
เฮาขออนุญาตฟื้นร่างกายก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ
เอื่อย โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย